ก็เป่าเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับความแตกต่าง เห็นความแตกต่างไหม นี่ มันก็จะกลับมาใหม่เหมือน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดู การ ฟื้นฟูสภาพ ฟื้นฟูสภาพตัว สีดำด้านคอนโซลหน้ารถ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับที่เป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับผม ที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างนี้ เมื่อเราใช้งานจอดตากแดดตากอะไรนานๆมาดู สีของมันนะครับ มันก็จะมีการหมอง หมองขาวไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวผม เดี๋ยววันนี้มีโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้เราจะแก้ไขได้ไหม บางท่านบอกว่าใช้น้ำยายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ในการใช้ ในการมาฟื้นฟูผมบอกได้เลยว่าน้ำยา <laughs> ไม่ว่าจะขวดละแปดร้อยก็ตามนะครับผม เราใช้แล้วไม่เกินสามวันครับกลับมาเป็นสีซีดสีหมองอย่างนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะทำให้ดูโดยการใช้แก๊สกระป๋อง ลงทุนถ้าใครไม่มีเลยก็ลงทุนประมาณสามร้อยบาทเพราะว่าหัวตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยบาทแล้วก็แก๊สกระป๋องก็ประมาณเจ็ดสิบบาทมามาดูไปพร้อมๆกันครับผมว่า เราจะใช้แก๊สกระป๋องนี้ ฟื้นฟูสภาพพลาสติก เอ บี เอส อย่างนี้แล้วมันจะกลับมาใหม่จริงไหมแล้วก็ ใหม่นานไหม เท่าที่ผมเคยทดลองทำมา มันก็จะกลับมาใหม่แล้วก็ใหม่นานมากนะครับผมเหมือนกับเราซื้อมาใหม่เลยเพราะว่าเราฟื้นฟูตัวเม็ดพลาสติกให้มันกลับมา คล้ายๆว่ามันหลอมกลับมาใหม่ มันจะไม่หมองแล้วก็อยู่ได้ทนนาน หลายเดือนหลายปีเลยนะครับผม ก็ใช้ไฟแช็กก็ใช้แก๊สกระป๋องอย่างนี้นะครับผม ปรับไฟเบาๆปรับไฟเบาๆไม่รู้จะเห็นไฟไหมเพราะว่ามันอยู่กลางแดดนะครับผม ก็เป่าเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับความแตกต่างเห็นความแตกต่างไหม นี่ มันก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับผม ยังกระซื้อมาใหม่ ก็ รถคันนี้เป็นรถแม่ยายนะครับผม ไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่ใช่รถผมนะรถแม่ยาย เดี๋ยวผมทำให้ดูปรับแก๊สเบาๆนะครับผม ปรับแก๊สเบาๆ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมทุกคน อ่า เป็นยังไงครับเป็นยังไงความแตกต่าง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับกล้องให้ดู จับกล้องให้ดูเดี๋ยวให้ดูมุมกล้องมุมสวยๆ อืม ก็มีมุมนี้แหละครับที่โอเคหน่อย มันก็ คล้ายๆกับเราไปหลอมมาใหม่นั่นแหละครับผม คล้ายๆกับพลาสติกที่เขาหลอมขึ้นมาใหม่ มันก็จะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ดูครับความแตกต่าง ยังกับซื้อมาใหม่นะครับผม อ่าบางคนบอกว่า น้ำยายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ไม่มีจริงหรอกครับน้ำยาที่สามารถฟื้นฟูพลาสติกให้กลับมาใหม่ได้ ผมใช้มา หลายยี่ห้อแล้ว แล้วบางบางคนบางท่านนะบอกว่า ใช้อะไรล่ะ เอ็มร้อยบ้าง ใช้ เอ็มร้อยบ้างน้ำยาปรับผ้านุ่มบ้าง ผมบอกเลยว่ามันไม่ใหม่คืนมาแบบนี้แน่นอนนะครับผม คอนโซลที่เก่าๆนะครับผม แล้วข้อข้อดีอีกข้อหนึ่งในการทำแบบนี้ก็คือเวลา เวลาเจอตรงพลาสติก เอ บี เอส ตรงคอนโซลอย่างนี้นะตรงเจอตัวที่มัน เขาเรียกอะไรล่ะตัวที่มัน มันบิดเบี้ยวเสียรูปทรงเพราะว่าเราจอดตากแดดนานๆนะครับ ถ้าเราใช้ไฟเข้าไป ลนมันใหม่อย่างนี้มันก็จะกลับมา มันก็จะเด้งกลับมาตำแหน่งของมันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเด้งกลับมาตำแหน่งของมันเหมือนเดิมสมมติว่า เราจอดตากแดดนานๆมันบิดเบี้ยวเสียรูปทรงเพราะว่าความร้อน โดนความร้อนของแดดเผานานๆมันก็จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะคืนตัวเด้งกลับมาตำแหน่งของมันเหมือนเดิม เท่าที่ผมเคยทำมานะมันก็จะเป็นอย่างนั้น ใครที่ มีแก๊สกระป๋องก็ลองทำดูนะครับง่ายเลย ทำได้ง่าย ก็ระวังเรื่องความร้อนนิดนึงระวังเรื่องไฟไหม้นิดนึง อ่ะกลับมาใหม่เลย เห็นไหมทุกคน กลับมาใหม่เลยยังกับของใหม่เลยทีนี้ ยังกับของใหม่เลย จากตอนแรกที่ ขี้กระโปขี้กระโป มาเดี๋ยวผม ทำให้ดูชัดๆอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ ในในห้องเครื่องนะมัน มันมีฝาครอบเครื่องอยู่ตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า มัน เดี๋ยวผมขอเปิดห้องเครื่องแป๊บนึง นี่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ฝาครอบเครื่องทุกคน ขาวอย่างนี้เลยเพราะว่ามันโดนความร้อน โดนความร้อนความร้อนเผามันนานหลายปีอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าอ่ะมันจะกลับมาใหม่ ได้ไหม ก็ใช้แก๊สกระป๋องเลยครับ ปรับไฟเบาๆนะทุกคน ปรับไฟเบาๆ โอเค ดูดูความแตกต่างทุกคนนี่ ดูความแตกต่าง ยังกับของใหม่ทุกคน อ่า ยังกับของใหม่ อ่า บางบางทีผมไปเห็นนะ ผมไปเห็นในโฆษณาอ่า YouTube บ้างโฆษณาใน Facebook TikTok อะไรบ้างต่างๆนานา ก็เขาบอกว่า ใช้น้ำยาเช็ด คืนสภาพ เอ บี เอส มันมันจะคืนสภาพได้ยังไงทุกคนมันคืนสภาพไม่ได้ เอ บี เอส มันพลาสติกมันกรอบไปแล้วมันก็กรอบไปเลย แต่ตัวนี้เหมือนเหมือนเราหลอมมันขึ้นมาใหม่ไง เหมือนเราใช้ไฟหลอมมันขึ้นมาใหม่ ดูความแตกต่าง โอ้สวยเลย ไม่ใช่สวยอย่างเดียวไม่ใช่ทำง่ายอย่างเดียวนะทุกคนทนทานด้วยทำอย่างนี้ มันจะ เป็นใหม่อย่างนี้ไป นานเลยแหละหลายปีเลยทีนี้ จะใหม่อย่างนี้นานไปหลายปีเลย มัน ผมว่าเท่าที่ผมเคยทำมาแบบนี้โอเคเห็นไหม เห็นไหมทุกคน สุดยอดไหมล่ะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกจุดหนึ่งนี่จุดนี้ นี่ดูสิทุกคนโอ้เก่าเก่าเมี่ยมมากเลย ไฟแช็กผมไปไหนเนาะ หาไฟแช็กไม่เจอ นี่ดูทุกคน มันทำได้เฉพาะอ่าพลาสติก เอ บี เอส ที่เขาไม่ได้ทำสีมานะทุกคนมันมันเขาเรียกว่าดำด้านนะภาษาช่างเขาเรียกว่าอ่าชิ้นดำด้าน เดี๋ยวผมทำให้ดูอย่าปรับแก๊สแรงนะทุกคนปรับแก๊สเบาๆ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับผม มันใหม่เลย ยังกับของใหม่ อย่าไปพ่นสีนะทุกคนพ่นสียิ่งทำให้เก่าไปกว่าเดิมอีก เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ เดี๋ยวเอาครึ่งหนึ่งตัวนี้เอาครึ่งหนึ่งไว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  ไฟแรงไปไฟแรงไป นี่ นี่เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมทุกคน ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำยาขวดละสามร้อย นี่ ก็ทำให้เร็วนะครับมือต้องเร็วนะอย่าแช่นานเดี๋ยวละลาย อย่าแช่นานเดี๋ยวละลาย อ่ะใหม่ไหมล่ะ นี่มาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะเห็นไหมทุกคน ใหม่เลย มีตรงไหนอีกที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส เราสามารถทำได้นะทุกคน นี่ โอ้มันย้อนแสง นี่เก่าๆอย่างนี้ เป่าคูบเข้าไป เออตัวตัวนี้ไม่ใช่พลาสติก เอ บี เอส ทุกคน ทำไม่ได้ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ดูครับดูความแตกต่างก่อนทำกับหลังทำ โอ้โห สุดจัด โอเคครับผม สวัสดีครับ